สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกันอีกเช่นเคยกับสายกลางชาแนล วันนี้จะมาขอเล่าถึงสภาพอากาศวันนี้เตือนประชาชนจับตาพายุโนอึลได้เพิ่มกำลังจ่อถล่มไทย 18-20 กันยายนนี้คงมีหลายคนที่รอลุ้นว่าคำทำนายของอาจารย์เดชานฤนาถว่าจะแม่นจริงหรือไม่เกี่ยวกับภัยพิบัติทางธรรมชาติที่จะเริ่มเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ซึ่งสำนักข่าวหลายสำนักก็ได้เริ่มออกมาเตือนประชาชนกันแล้วดูเหมือนว่างานนี้คงจะไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วลองมาฟังกันดูนะครับล่าสุดอุตุเตือนพายุโนอึลเพิ่มกำลังระดับ 3 แล้วกำลังจ่อขึ้นเวียดนามและเคลื่อนตัวเข้าไทย 18-20 กันยายนนี้ทำฝนเพิ่มตกหนักลมแรงเตือนประชาชนทุกภาคระวังอันตรายจากฝนตกหนักอาจทำให้เกิดน้ำท่วมน้ำป่าทะเลคลื่นลมแรงขอให้ชาวเรือระมัดระวังเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง เมื่อวันที่ 16 กันยายน 2563 กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าร่องมรสุมได้เคลื่อนขึ้นไปพาดบริเวณตอนบนของภาคเหนือและประเทศลาวตอนบนในขณะที่มรสุมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองในระยะนี้กับมีฝนตกหนักในบางแห่งในภาคตะวันออกและภาคใต้ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยอันหนึ่งพายุระดับ 2 คือดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนในตอนกลางได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุระดับ 3 คือพายุโซนร้อนโนอึลแล้วคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางแล้วเคลื่อนเข้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคเหนือของประเทศไทยในวันที่ 18-20 กันยายน 2563 ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากกับมีลมแรงขอให้ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัยในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและมีน้ำป่าไหลหลากได้ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรส่วนทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ3เมตรชาวเรือควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง ภาคเหนือเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน พะเยา น่าน เพชรบูรณ์ พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร ตาก และสุโขทัย อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง เมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก เมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก เมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก เมฆมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสและมีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพรุ่งนี้ 18 กันยายน เวลา 23:59 น.มาลุ้นกันว่าลมพายุทิศทางไหนจะมีพลังและกำลังดูดเอามวลฝนและอากาศไปได้มากกว่ากันลูกศรด้านบนจากที่ไม่เคยปรากฏเค้าลางการก่อตัวเป็นพายุไต้ฝุ่นในจอเรดาร์มาก่อนเลยหวังว่าการทำนายของผมครั้งนี้คงผิดลงสักครั้งนะครับแต่ถ้าการทำนายผมไม่ผิดก็รอลุ้นเขื่อนยักษ์สามผา แบบไม่ต้องกระพริบตากันแบบทุกๆชั่วโมงเลย สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ฟังใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยทางเราเป็นเพียงผู้นำเสนอเนื้อหาจากแหล่งข้อมูลหลายๆแห่งมารวบรวมเพื่อให้เป็นประโยชน์แก่ผู้ชมไม่ได้มีเจตนาสร้างความตื่นตระหนกให้เกิดขึ้นในสังคมแต่อย่างใด ขอให้เข้าใจตรงกันนะครับและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับสาธุ